อยู่ที่ม.กาฬสินธุ์นะครับ มาถ่ายทำสปอตรู้เท่าทันสื่อนะครับ วันนี้ ก็จะเป็นเรื่องของวัยรุ่นนะครับที่ ใช้สื่อแบบไม่ปลอดภัย อาจจะกลายเป็นเหยื่อของโจรกรรม อาชญากรทางไซเบอร์นะครับ ก็เลยเนี่ยฮะวัยรุ่นนะครับ มาเข้าฉากกันวันนี้นะครับ อันนี้เป็นฉากที่น้องจะเจอกับอาชญากรไซเบอร์นะครับ จะโดน หลอกล่อด้วยการส่งข้อมูลนะครับ อ่ะ5 4 3 2 มา คัด 3 2 เดินครับ มาไม่ดีแน่นอนนะ โอเคไหม5 4 3 2 มา 3 2 มา ห้องของเราทุ่มเทขนาดไหนครับ โอเคนะยื่นโทรศัพท์ยิงใส่กันนะ แบบเมื่อกี้นะครับ พร้อม 5 4 3 2 น้องผู้หญิงเล่นแบบเมื่อกี้เลย